ความฮั่นฝูคือความเลิศของเครื่องแต่งกายจีนค่ะ นีฮาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Chinese The Series ที่ช่อง UniqueNette อี พี นี้นำเรื่องเกี่ยวกับฮั่นฝูมาฝากชาว Unique ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ ฮั่นฝูเป็นคำที่เรียกเครื่องแต่งกายของชาวฮั่นในประเทศจีน เครื่องแต่งกายแบบฮั่นฝูแบ่งได้หลายแบบ เช่น หรูฉุน ก็คือเสื้อผ้าท่อนบนที่มีกระโปรงส่วนนอกยาว เอาฉุน เสื้อผ้าท่อนบนที่มีกระโปรงชั้นในยาวเอวสูง เป้จือ มักเป็นเสื้อคลุมหลวมทับนอก ยาวถึงเข่า มีแขนกว้างและกระดุมกลางเม็ดเดียว เชินอี เป็นเสื้อคลุมยาวกรอมข้อเท้าที่มีสายคาดเอวผูกปล่อยชายยาวกับแขนกว้างนะคะ และชานคู่ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมยาวและกางเกงค่ะ ตามธรรมเนียม ฮั่นฝูประกอบด้วยเสื้อคลุมหรือแจ็คเก็ตที่เป็นส่วนบนกับกระโปรงส่วนล่าง นอกจากนี้ฮั่นฝูยังมีเครื่องประดับหลายอย่าง อย่างเช่น ผ้าโพกหัว รองเท้า เข็มขัด เครื่องเพชร เช่น จี้หยก กับพัดมือ ปัจจุบันฮั่นฝูได้รับการยอมรับให้เป็นเครื่องแต่งกายพื้นเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ฮั่นค่ะ และได้รับการฟื้นฟูในหมู่คนหนุ่มสาวชาวฮั่นในจีน และจีนพ้นทะเลค่ะ หลังจากราชวงศ์ฮั่น ฮั่นฝูถูกพัฒนาเป็นหลากหลายรูปแบบ โดยใช้ผ้าที่รวมเทคนิคการผลิตสิ่งทอที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ เป็นจำนวนมากนะ โดยเฉพาะของที่ใช้ในการผลิตอย่างเช่น ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฮั่นฝูส่งอิทธิพลต่อเครื่องแต่งกายพื้นบ้านในหลายวัฒนธรรม ในหลายประเทศนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ฮันบกของเกาหลี กิโมโนของญี่ปุ่น ริวโซของโอกินาวะ แล้วก็ชุดอ่าวหญ่ายของเวียดนามค่ะ วันนี้มากันแบบสั้นๆ กระชับฉับไวนะคะ ไว้ อี พี หน้ามาติดตามกันอีก ว่าจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับความจีนอะไรมาฝากชาว Unique นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ